สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกอ่องค่ะ สูตรทางบ้านเราเองนะคะ เราทำทานเองค่ะ ค่ะก็จะมีหมูสับ มีมะเขือเทศ มีน้ำเปล่า มีน้ำมะขามเปียก มีซอสมะเขือเทศ มีพริกแกงเผ็ด น้ำตาล กะปิ น้ำปลา ผักชีโรยหน้า ค่ะลงมือทำเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะ มะเขือเทศเราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นมาหั่นมะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรทางบ้านเราเองนะคะ ก็จะไม่เหมือนต้นฉบับเขานะ เราจะทำทานเองค่ะ เราก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใส่พริกแกงน้อยนะ เพราะว่าทำให้เด็กทานนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผัดพริกแกงก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ พอพริกแกงหอมเราก็จะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำเปล่าเพื่อไม่ให้หมูเป็นก้อนนะคะ จะได้ละลายหมูออกมานะ ค่ะ ผัดไปจนกว่าหมูจะเป็นชิ้นใครชิ้นมันนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะ เนี่ยเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะ ผัดให้เขาละลายก่อน จากนั้นใส่กะปิลงไปค่ะ คนให้กะปิละลายค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ค่ะ สูตรเราใส่ ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ เราจะเพิ่ม ซอสพริกลงไปสักเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคนไม่กินเผ็ดนะคะ ใส่ซอสพริกลงไปสักเล็กน้อยค่ะ เราจะไม่ใส่พริกแกงเยอะนะคะ เพราะว่าสูตรนี้สูตรคนไม่กินเผ็ดนะ ค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้มะเขือเทศ สุกนิ่มนะคะ ค่ะมะเขือเทศเราก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาติค่ะ ค่ะได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เค็ม 3 รสเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นตักเสิร์ฟค่ะ ส่วนผักก็แล้วแต่เรานะคะ เราชอบผักชนิดไหนก็ แล้วแต่เราเลยค่ะ จะเป็นผักสดผักลวกนะคะ ได้หมด นี่เด็กทานได้นะคะ เราทำรสไม่จัดมาก ทำรส ของเด็กเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ น้ำพริกอ่องสูตรไม่เผ็ดเด็กทานได้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ